สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องลี้ลับ ที่จะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในปริศนาที่ดำมืด และน่าสะพรึงกลัวที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเรา สถานที่ที่กฎแห่งฟิสิกส์ดูเหมือนจะใช้การไม่ได้ สถานที่ที่เข็มทิศหมุนคว้างอย่างไร้ทิศทาง และเป็นสถานที่ที่เรือเดินสมุทรขนาดมหึมา และฝูงบินทั้งฝูง สามารถอันตรธานหายไปได้ ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่ เรากำลังพูดถึงดินแดนอาถรรพ์ที่รู้จักกันในนาม สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หรือ Bermuda Triangle ผืนน้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด สาม จุด คือปลายสุดของคาบสมุทรฟลอริดาในสหรัฐอเมริกา เกาะเบอร์มิวดา ดินแดนโพ้นทะเลของสหราชอาณาจักร และเกาะเปอร์โตริโก ดินแดนในอาณัติของสหรัฐ ก่อเกิดเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมสมมุติ ที่กินอาณาบริเวณกว้างขวางนับล้านตารางกิโลเมตร ในสายตาของคนทั่วไป มันคือท้องทะเลสีครามที่งดงาม เป็นเส้นทางเดินเรือและเส้นทางคมนาคมทางอากาศที่พลุกพล่านที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ภายใต้ความงดงามนั้นเอง ที่ซุกซ่อนเรื่องราวแห่งการหายสาบสูญที่น่าขนหัวลุกไว้มากมาย จนได้รับสมญานามว่า สามเหลี่ยมปีศาจ หรือ The Devil's Triangle ตำนานของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานหรือวันนี้ แต่เสียงเล่าลือถึงความผิดปกติของน่านน้ำแห่งนี้มีมานานหลายศตวรรษ ว่ากันว่าแม้แต่คริสโตเฟอร์โคลัมบัส นักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังเคยบันทึกถึงปรากฏการณ์ประหลาดขณะล่องเรือผ่านบริเวณนี้ เขาเล่าว่าเข็มทิศของเขาเกิดอาการหมุนอย่างบ้าคลั่ง และในคืนหนึ่ง เขาและลูกเรือยังได้เห็นลูกไฟขนาดใหญ่ พุ่งจากท้องฟ้าลงสู่ทะเลอย่างไร้คำอธิบาย นั่นอาจเป็นบันทึกแรก ๆ ที่บ่งชี้ว่าท้องทะเลแห่งนี้มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ แต่ชื่อเสียงอันน่าสะพรึงกลัวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเริ่มเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอย่างแท้จริงในศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อการหายสาบสูญเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และมี pattern แปลกประหลาดเกินกว่าจะอธิบายได้คำว่า อุบัติเหตุธรรมดา และหนึ่งในการหายสาบสูญที่โด่งดังและเป็นปริศนาที่สุด ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของอาถรรพ์แห่งเบอร์มิวดา ก็คือเหตุการณ์ของฝูงบิน สิบเก้า หรือ Flight สิบเก้า ย้อนกลับไปในบ่ายวันที่ ห้า ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า วันนั้นเป็นวันที่อากาศสดใส ท้องฟ้าเปิด และดูไม่น่ามีเหตุร้ายใดเกิดขึ้น ฝูงบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดรุ่น ที บี เอ็ม Avenger จำนวน ห้า ลำของกองทัพเรือสหรัฐ พร้อมด้วยนักบินและลูกเรือรวม สิบสี่ นาย ทะยานขึ้นจากฐานทัพในฟอร์ตลอเดอร์เดล รัฐฟลอริดา เพื่อปฏิบัติภารกิจฝึกซ้อมบินตามปกติ ภารกิจนี้มีชื่อรหัสว่า Flight สิบเก้า น ผู้นำฝูงบินในวันนั้นคือ นาวาตรีชาลส์เทเลอร์ นายทหารผู้มีชั่วโมงบินสูงและเปี่ยมด้วยประสบการณ์ เขานำลูกทีมอีกสี่ลำ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักบินฝึกหัด แต่ก็มีความสามารถในการควบคุมเครื่องบินเป็นอย่างดี เส้นทางการบินฝึกถูกกำหนดเป็นรูปสามเหลี่ยม พวกเขาจะบินไปทางตะวันออก ข้ามหมู่เกาะบาฮามาส จากนั้นเลี้ยวไปทางเหนือ และสุดท้ายก็วกกลับมาทางตะวันตกเฉียงใต้เพื่อกลับสู่ฐานทัพ ทุกอย่างควรจะเป็นไปอย่างราบรื่น มันเป็นเส้นทางที่นักบินนับพันนับหมื่นเคยใช้ฝึกซ้อมมาแล้ว แต่ไม่ใช่สำหรับฝูงบิน สิบเก้า เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากขึ้นบินได้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หอบังคับการบินที่ฟอร์ตลอเดอร์เดลก็ได้รับวิทยุจากนาวาตรีเทเลอร์ เสียงของเขาฟังดูสับสนและเต็มไปด้วยความกังวล เขาบอกว่าเข็มทิศทั้งสองตัวบนเครื่องบินของเขาไม่ทำงาน และเขาก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เราหลงทาง คือข้อความที่ส่งมา เรามองไม่เห็นแผ่นดินเลย ทุกอย่างดูผิดเพี้ยนไปหมด แม้แต่มหาสมุทรก็ดูไม่เหมือนที่ควรจะเป็น เจ้าหน้าที่ที่หอบังคับการบินพยายามสอบถามตำแหน่งของเขา แต่คำตอบที่ได้กลับมายิ่งสร้างความสับสน เทเลอร์เชื่อว่าเขาและฝูงบินน่าจะอยู่เหนือหมู่เกาะฟลอริดาคีส ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของฐานทัพ และห่างไกลจากเส้นทางที่ควรจะเป็นอย่างสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่พยายามแนะนำให้เขาบินมุ่งหน้าไปทางตะวันตก โดยหันดวงอาทิตย์ไว้ทางซ้ายมือ ซึ่งจะนำพวกเขากลับสู่แผ่นดินฟลอริดาได้ แต่แล้วสิ่งที่น่าประหลาดใจก็เกิดขึ้น นักบินคนหนึ่งอื่นในฝูงบินเริ่มส่งเสียงผ่านวิทยุสลับกับเทเลอร์ พวกเขาบางคนเชื่อว่าควรจะบินไปทางตะวันออกต่างหาก เกิดความสับสนและความขัดแย้งขึ้นในฝูงบินเอง เสียงสนทนาที่จับใจความได้จากวิทยุยิ่งเพิ่มความน่าสะพรึงกลัว มีการพูดถึงน้ำสีขาวที่อยู่เบื้องล่าง และประโยคสุดท้ายที่น่าขนลุกจากนาวาตรีเทเลอร์ที่ว่า ดูเหมือนว่าเรากำลังเข้าสู่ น้ำสีขาว เราหลงทางอย่างสมบูรณ์แล้ว หลังจากนั้นการสื่อสารทั้งหมดก็เงียบหายไป ฝูงบินทั้งห้าลำพร้อมด้วย สิบสี่ ชีวิต ได้อันตรธานหายไปจากจอเรดาร์และขาดการติดต่ออย่างไร้ร่องรอย แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น เมื่อกองทัพเรือตระหนักว่าฝูงบิน สิบเก้า หายไป ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในทันที เครื่องบินกู้ภัยแบบมาตินมาริเนอร์ พี บี เอ็ม ซึ่งเป็นเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดใหญ่ พร้อมลูกเรือ สิบสาม นาย ถูกส่งขึ้นบินเพื่อตามหาฝูงบิน สิบเก้า แต่แล้วโศกนาฏกรรมก็ซ้ำรอย เครื่องบินมาตินมาริเนอร์ลำนี้ก็หายสาบสูญไปเช่นกัน หลังจากขึ้นบินได้ไม่นาน มันก็หายไปจากจอเรดาร์และขาดการติดต่อกับฐานทัพอย่างไร้ร่องรอย เรือบางลำในบริเวณนั้นรายงานว่าเห็นลูกไฟขนาดใหญ่ระเบิดขึ้นกลางอากาศในเวลาและตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับที่เครื่องบินกู้ภัยหายไป ทฤษฎีที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ เครื่องบินอาจเกิดระเบิดกลางอากาศ เนื่องจากเครื่องรุ่นนี้มีประวัติเรื่องไอระเหยของเชื้อเพลิงที่ติดไฟง่าย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครพบซากชิ้นส่วนขนาดใหญ่ หรือร่างของผู้เสียชีวิตเลยแม้แต่คนเดียว ในคืนเดียว สหรัฐต้องเสียเครื่องบินไปถึง หก ลำ และชีวิตนายทหารอีก ยี่สิบเจ็ด นาย การค้นหาดำเนินต่อไปอีกหลายวัน กองทัพเรือส่งเครื่องบินกว่า สามร้อย ลำ และเรืออีก ยี่สิบเอ็ด ลำออกระดมค้นหาบนพื้นที่หลายแสนตารางกิโลเมตร ทั้งบนบกและในทะเล แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับเป็นความว่างเปล่า ไม่พบซากเครื่องบิน ไม่พบแพชูชีพ ไม่พบคราบน้ำมัน และไม่พบร่องรอยใดๆของทั้ง ยี่สิบเจ็ด ชีวิต ราวกับพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ก่อนมาเลย การหายสาบสูญของฝูงบิน สิบเก้า และทีมกู้ภัย จึงเป็นตำนานบทแรกๆที่สร้างความหวาดกลัวให้กับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดามาจนถึงทุกวันนี้
แน่นอนว่าเรื่องราวของฝูงบิน สิบเก้า เป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็งแห่งปริศนานี้เท่านั้น ยังมีเรือและเครื่องบินอีกมากมาย ที่ต้องเผชิญชะตากรรมเดียวกันในน่านน้ำอาถรรพ์แห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือเรือ ยู เอส เอส Cyclops เรือลำเลียงถ่านหินขนาดยักษ์ของกองทัพเรือสหรัฐ ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เรือ Cyclops ซึ่งมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร พร้อมด้วยลูกเรือและผู้โดยสารกว่า สามร้อยหก ชีวิต ได้ออกเดินทางจากบาเบโดส มุ่งหน้าสู่บัลติมอร์ สภาพอากาศในวันนั้นดีเยี่ยม ทะเลสงบ แต่เรือไซคลอปส์ก็ไม่เคยไปถึงจุดหมายปลายทาง มันหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ไม่มีรายงานความผิดปกติใดๆล่วงหน้า และเช่นเคย ไม่มีการพบซากเรือหรือร่างของผู้เสียชีวิตเลย ประธานาธิบดีวูดโรวิลสันในขณะนั้น ถึงกับกล่าวว่า พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำนั้น อีกหนึ่งกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือเรื่องราวของเรือเอเลนออสติน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด เรือใบสัญชาติอเมริกันลำนี้ ได้พบกับเรือใบอีกลำหนึ่งลอยคว้างอยู่กลางทะเล ในสภาพที่สมบูรณ์ดีเยี่ยม แต่กลับไม่มีลูกเรืออยู่บนเรือเลยแม้แต่คนเดียว กัปตันเรือเอเลนออสติน จึงตัดสินใจส่งลูกเรือของตนจำนวนหนึ่ง ขึ้นไปควบคุมเรือร้างลำนั้น เพื่อลากกลับเข้าฝั่ง ทั้งสองลำล่องเรือเคียงข้างกันไป แต่แล้วพายุก็พัดกระหน่ำ ทำให้เรือทั้งสองลำต้องแยกจากกัน สองวันต่อมาเมื่อพายุสงบลง เรือเอเลนออสตินก็ตามหาเรือร้างลำนั้นจนพบ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ลูกเรือที่ส่งไปควบคุมเรือได้หายตัวไปจนหมดสิ้น เรือกลับมาอยู่ในสภาพร้างเหมือนเดิมอีกครั้ง เรื่องราวนี้เป็นเหมือนตำนานเล่าขานที่เพิ่มดีกรีความลี้ลับให้กับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา แม้ว่าบาง detail อาจจะถูกแต่งเติมไปตามกาลเวลาก็ตาม ไม่ใช่แค่เรือเท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อของสามเหลี่ยมปีศาจ ในยุคที่การเดินทางทางอากาศเฟื่องฟู เครื่องบินโดยสารหลายลำก็ต้องพบกับจุดจบอันเป็นปริศนาเช่นกัน เครื่องบิน Star Tiger และ Star Ariel สองเครื่องบินพี่น้องของสายการบิน British South American Airways หรือ บี เอส เอส เอ ได้หายสาบสูญไปในลักษณะคล้ายคลึงกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ตามลำดับ ทั้งสองลำหายไปในสภาพอากาศที่ดีเยี่ยม พร้อมกับลูกเรือและผู้โดยสารรวมหลายสิบชีวิต ข้อความสุดท้ายจากวิทยุก่อนที่การติดต่อจะขาดหายไปนั้นเป็นไปอย่างปกติ ไม่มีบ่งชี้ถึงปัญหาใดๆเลยแม้แต่น้อย เมื่อมีเหตุการณ์การหายสาบสูญที่แปลกประหลาดและอธิบายไม่ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้คนจะเริ่มมองหาคำอธิบายที่เหนือธรรมชาติ ทฤษฎีต่างๆ นานาจึงถือกำเนิดขึ้น เพื่อพยายามไขปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ทฤษฎีเหล่านี้มีตั้งแต่เรื่องที่ฟังดูน่าเหลือเชื่อ ไปจนถึงเรื่องที่ชวนให้ขนหัวลุก ทฤษฎีแรกที่ได้รับความนิยมอย่างสูง คือเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก หรือมนุษย์ต่างดาว ผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้มองว่า บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอาจเป็นที่ตั้งของฐานทัพใต้มหาสมุทรของมนุษย์ต่างดาว พวกเขาอาจใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการลักพาตัวมนุษย์ เรือ หรือเครื่องบิน เพื่อนำไปศึกษา หรือด้วยเหตุผลใดที่เราอาจไม่อาจหยั่งรู้ได้ บางคนอ้างถึงรายงานการพบเห็นวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้หรือ ยู เอฟ โอ บินเข้าออกจากท้องทะเลในบริเวณดังกล่าวบ่อยครั้ง หรือแม้กระทั่งวัตถุเคลื่อนที่ใต้น้ำที่ไม่สามารถระบุเอกลักษณ์ได้หรือ ยู เอส โอ ซึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงเกินกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์จะทำได้ ทฤษฎีนี้ได้รับแรงสนับสนุนจากภาพยนตร์และนวนิยายไซไฟต่างๆ ทำให้ภาพของจานบินที่ฉายลำแสงดูดเรือขึ้นไป กลายเป็นภาพจำของใครหลายคน ถัดมาคือทฤษฎีเกี่ยวกับประตูมิติหรือหนอน ทฤษฎีนี้เชื่อว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ใช่สถานที่ธรรมดา แต่เป็นจุดที่มิติของเราทับซ้อนหรือเชื่อมต่อกับมิติอื่น หรือเป็นเหมือนประตูที่สามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้ เมื่อเรือหรือเครื่องบินเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในบริเวณที่เป็นรอยต่อของมิติในเวลาที่เหมาะสม ก็จะถูกดูดเข้าไปยังอีกมิติหนึ่ง หรืออีกห้วงเวลาหนึ่งทำให้หายสาบสูญไปจากโลกของเราในทันทีโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย ทฤษฎีนี้สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงไม่เคยพบซากปรักหักพัง เพราะมันไม่ได้จมลงสู่ก้นทะเล แต่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแทน ผู้ที่สนับสนุนแนวคิดนี้มักจะอ้างถึงรายงานของนักบินบางรายที่รอดชีวิตกลับมา เล่าถึงประสบการณ์แปลกๆ เช่นการเห็นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หมอกฮักทึบ หรือที่เรียกกันว่าหมอกอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องมือวัดต่างๆ เกิดอาการรวนอย่างหนักก่อนที่จะหลุดออกมาได้ อีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน คือทฤษฎีที่เชื่อมโยงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดากับนครแอตแลนติสที่สาบสูญ ตามคำทำนายของเอ็ดการ์เคซีผู้มีญาณทิพย์ชื่อดังชาวอเมริกัน เขาอ้างว่านครแอตแลนติสที่ล่มสลายนั้น จมอยู่ใต้ทะเลในบริเวณใกล้เคียงกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และชาวแอตแลนติสเคยใช้เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ โดยมีแหล่งพลังงานเป็นผลึกคริสตัลขนาดมหึมา เคซี่ทำนายว่าผลึกคริสตัลเหล่านี้ยังคงทำงานอยู่ใต้ก้นมหาสมุทร และในบางครั้งมันอาจจะเกิดการทำงานผิดพลาด ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา ซึ่งพลังงานนี้เองที่ส่งผลกระทบต่อระบบนำทางของเรือและเครื่องบิน ทำให้เครื่องยนต์หยุดทำงาน และเป็นสาเหตุของการหายสาบสูญทั้งหมด แม้จะฟังดูเหมือนนิยาย แต่ทฤษฎีนี้ก็ปลุกประกายจินตนาการของผู้คนจำนวนมาก และทำให้ปริศนาของเบอร์มิวดามีความลึกซึ้งและเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณ อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ทฤษฎีเหนือธรรมชาติเหล่านี้ สร้างความตื่นเต้นและน่าติดตาม นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก ก็ได้พยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพื่อมาหักล้างความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เหล่านี้ และพวกเขาก็ได้ค้นพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหลายอย่าง ที่อาจเป็นต้นตอของโศกนาฏกรรมเหล่านี้ได้ หนึ่งในคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือที่สุด คือทฤษฎีก๊าซมีเทนไฮเดรต บริเวณก้นมหาสมุทรในหลายพื้นที่ของโลก รวมทั้งในแถบสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีแหล่งกักเก็บก๊าซมีเทนขนาดใหญ่ ในรูปแบบของผลึกน้ำแข็งที่เรียกว่ามีเทนไฮเดรต ภายใต้แรงดันและอุณหภูมิที่เหมาะสม ก๊าซเหล่านี้จะถูกกักเก็บไว้อย่างเสถียร แต่หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือแรงดันอย่างกระทันหัน เช่นจากแผ่นดินไหวใต้น้ำ หรือการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำอุ่น อาจทำให้ก๊าซมีเทนจำนวนมหาศาล ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในลักษณะของการระเบิด
เมื่อก๊าซมีเทนจำนวนมากพวยพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำ มันจะทำให้น้ำทะเลในบริเวณนั้นเต็มไปด้วยฟองก๊าซ ความหนาแน่นของน้ำจะลดลงอย่างฮวบฮาบ หากมีเรือลำใดล่องผ่านเข้ามาในบริเวณนั้นพอดี เรือก็จะสูญเสียแรงลอยตัว และจมดิ่งลงสู่ก้นทะเล ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ราวกับตกลงไปในหลุมอากาศกลางทะเล โดยที่ลูกเรืออาจไม่มีเวลาแม้แต่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือด้วยซ้ำ และเมื่อก๊าซมีเทนระเหยไปหมดแล้ว หลักฐานทั้งหมดก็จะหายไป เหลือเพียงผืนน้ำที่สงบนิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากนี้หากก๊าซมีเทนที่ถูกปลดปล่อยมีปริมาณมากพอ และลอยขึ้นไปในอากาศ มันอาจเข้าไปรบกวนการทำงานของเครื่องยนต์ของเครื่องบินที่บินผ่าน ทำให้เครื่องยนต์ดับ หรือหากมีความเข้มข้นสูงพอ และเจอกับประกายไฟ ก็อาจทำให้เกิดการระเบิดกลางอากาศได้เช่นกัน อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่อาจเป็นสาเหตุได้ คือคลื่นยักษ์ หรือ Rogue Waves คลื่นชนิดนี้แตกต่างจากคลื่นสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหว แต่มันคือคลื่นเดี่ยวๆ ที่ก่อตัวขึ้นกลางมหาสมุทร มีความสูงอย่างไม่น่าเชื่อ อาจสูงได้ถึง สามสิบ เมตร หรือเทียบเท่าตึก สิบ ชั้น คลื่นยักษ์เหล่านี้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน และไม่สามารถคาดเดาได้ มันสามารถถาโถมเข้าใส่เรือเดินสมุทรขนาดใหญ่ และทำให้เรือแตกหรือพลิกคว่ำได้ในพริบตา ในอดีต เรื่องเล่าของนักเดินเรือเกี่ยวกับคลื่นที่สูงเท่ากำแพงเมือง มักถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล แต่ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีดาวเทียม เรายืนยันได้แล้วว่า คลื่นยักษ์มีอยู่จริง และเกิดขึ้นบ่อยกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาซึ่งเป็นจุดบรรจบของสภาพอากาศที่รุนแรง และกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก อย่างกระแสน้ำกัฟสตรีม จึงเป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่ง ต่อการก่อตัวของคลื่นมหาปราลัยเหล่านี้ ความผิดปกติของสนามแม่เหล็กโลก ก็เป็นอีกหนึ่งคำอธิบายที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง โดยเฉพาะในกรณีของฝูงบิน สิบเก้า ที่รายงานว่าเข็มทิศไม่ทำงาน บริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในสองสถานที่บนโลก อีกแห่งคือบริเวณใกล้ประเทศญี่ปุ่น ที่เรียกว่าทะเลปีศาจหรือ Dragon's Triangle ที่ทิศเหนือจริง ซึ่งเป็นแกนหมุนของโลก และทิศเหนือแม่เหล็กที่เข็มทิศชี้ไป อยู่ในแนวเดียวกันพอดี หรือที่เรียกว่า Argonic Line โดยปกติแล้วในพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลก เข็มทิศจะชี้ไปยังทิศเหนือแม่เหล็ก ซึ่งจะมีความคลาดเคลื่อนจากทิศเหนือจริงเล็กน้อย นักเดินเรือและนักบินจะต้องคำนวณค่าความเบี่ยงเบนนี้ เพื่อหาเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ในบริเวณ Argonic Line เข็มทิศจะชี้ไปยังทิศเหนือจริงโดยตรง หากนักบินหรือนักเดินเรือที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่ตระหนักถึงปรากฏการณ์นี้ อาจเกิดความสับสนในการนำทางและหลงทิศทางได้ง่าย แม้ว่าทฤษฎีนี้อาจจะอธิบายเรื่องเข็มทิศรวนได้ แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายการหายสาบสูญไปโดยสิ้นเชิงได้ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางธรรมชาติอื่น ๆ ที่เป็นที่รู้จักกันดีในภูมิภาคนี้เช่น สภาพอากาศที่เลวร้าย และเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นเส้นทางผ่านของพายุเฮอริเคนจำนวนมาก และสามารถเกิดพายุฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงได้ในเวลาอันสั้น หมอกทะเลหนาทึบก็สามารถก่อตัวขึ้นบดบังทัศนวิสัยได้ในทันที กระแสน้ำกัฟสตรีมที่ทรงพลังก็เปรียบเสมือนแม่น้ำขนาดใหญ่ที่ไหลเชี่ยวอยู่กลางมหาสมุทร มันสามารถพัดพาซากเรือหรือเครื่องบินที่อับปาง ให้กระจัดกระจายและลอยห่างจากจุดเกิดเหตุ ไปได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงทำให้การค้นหาเป็นไปได้ยากอย่างยิ่ง และท้ายที่สุดคำอธิบายที่เรียบง่ายที่สุด แต่ก็อาจเป็นจริงมากที่สุดในหลายกรณี นั่นก็คือ ความผิดพลาดของมนุษย์ หรือการล้มเหลวของอุปกรณ์ การเดินทางในทะเลและในอากาศมีความเสี่ยงอยู่เสมอ การตัดสินใจที่ผิดพลาดของกัปตันหรือนักบินเพียงครั้งเดียว การบำรุงรักษาที่ไม่ดีพอ หรือความขัดข้องของเครื่องยนต์ ก็สามารถนำไปสู่หายนะได้ทั้งสิ้น ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิจัยชื่อแลรี่ คูเช่ ได้ทำการตรวจสอบกรณีการหายสาบสูญต่างๆ ในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างละเอียด โดยย้อนกลับไปดูบันทึกรายงานสภาพอากาศ รายงานอุบัติเหตุอย่างเป็นทางการของกองทัพเรือและหน่วยยามฝั่งชาย รวมถึงบทความในหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นๆ สิ่งที่เขาค้นพบนั้นน่าตกใจมาก เขาพบว่านักเขียนที่เขียนเรื่องเกี่ยวกับเบอร์มิวดาก่อนหน้านี้หลายคน มักจะเติมเต็ม หรือบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อให้เรื่องราวดูน่าพิศวงและลึกลับมากขึ้น
คุสเชพบว่าหลายเหตุการณ์ที่อ้างว่าเกิดขึ้นในสภาพอากาศที่ดี จริง ๆ แล้วเกิดขึ้นท่ามกลางพายุที่รุนแรง หลายกรณีที่บอกว่าหายไปอย่างลึกลับ จริง ๆ แล้วมีการรายงานถึงปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องก่อนที่จะขาดการติดต่อไป และที่สำคัญที่สุด หลายเหตุการณ์ที่ถูกนำมาผูกโยงกับอาถรรพ์ของเบอร์มิวดาแท้จริงแล้วไม่ได้เกิดขึ้นในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยซ้ำหนังสือของเขาที่ชื่อว่า The Bermuda Triangle Mystery Solved เนี่ยได้เปิดโปงข้อมูลเหล่านี้และเสนอข้อสรุปว่า แท้จริงแล้วอ่ะจำนวนเรือและเครื่องบินที่สูญหายในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานั้นน่ะไม่ได้มีสถิติที่สูงไปกว่าพื้นที่อื่นของโลก ที่มีสภาพการจราจรทางน้ำและทางอากาศหนาแน่น และมีสภาพอากาศแปรปรวนเช่นเดียวกันเลย หน่วยงานที่เป็นทางการอย่างหน่วยยามฝั่งสหรัฐ รวมไปถึงบริษัทประกันภัยทางทะเลรายใหญ่อย่าง Lloyd's of London เนี่ยก็ได้ยืนยันในทำนองเดียวกัน พวกเขาระบุว่าจากสถิติและข้อมูลที่มีอยู่ ไม่พบหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่า การสูญหายในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา มีสาเหตุมาจากพลังเหนือธรรมชาติ หรือปรากฏการณ์ลึกลับใดๆ อุบัติเหตุส่วนใหญ่สามารถอธิบายด้วยจากสาเหตุทางธรรมชาติ หรือความผิดพลาดของมนุษย์ ถึงกระนั้นก็ตาม แม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ และการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมามากมาย แต่ตำนานและความลี้ลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ก็ยังคงไม่เสื่อมคลายไปจากความเชื่อของผู้คนทำไมจึงเป็นเช่นนั้น อาจเป็นเพราะธรรมชาติของมนุษย์เรานั้นน่ะ มักจะหลงใหลในเรื่องราวที่เป็นปริศนา เรื่องราวที่ท้าทายความเข้าใจของเรา การหายสาบสูญไปโดยสิ้นเชิง ไร้ร่องรอย ไร้คำอธิบาย มันน่ากลัวแต่มันก็น่าค้นหาในเวลาเดียวกัน การเชื่อว่ามีพลังลึกลับบางอย่างอยู่เบื้องหลังอะอาจจะทำให้เรารับมือกับความจริงอันน่าเศร้าของโศกนาฏกรรมได้ง่ายกว่าการยอมรับว่า มันเป็นเพียงอุบัติเหตุที่โหดร้าย ทุกวันนี้เรือนับพันลำและเครื่องบินนับร้อยเที่ยวบิน ยังคงเดินทางผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอย่างปลอดภัยในแต่ละวัน แต่เรื่องราวของฝูงบิน สิบเก้า เรือ ยู เอส เอส Cyclops และเหยื่อรายอื่นๆ ก็ยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นเครื่องเตือนใจถึงความยิ่งใหญ่ และน่าเกรงขามของธรรมชาติ และเป็นปริศนาที่ยังคงท้าทายให้เราค้นหาคำตอบ บางที ความจริงอาจจะเป็นการผสมผสานของหลายๆปัจจัย บางเหตุการณ์อาจเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้าย บางเหตุการณ์อาจเกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ บางเหตุการณ์อาจเกิดจากปรากฏการณ์ก๊าซมีเทนระเบิด และใครจะรู้ บางทีในความกว้างใหญ่และลึกลับของมหาสมุทรอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจซ่อนอยู่จริง ๆ ก็เป็นได้ และคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ คุณเชื่อในสิ่งไหนกัน ระหว่างตำนานอันน่าสะพรึงกลัวของประตูมิติและมนุษย์ต่างดาว หรือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เยือกเย็นและเป็นเหตุเป็นผล ไม่ว่าความจริงที่แท้จริงจะเป็นเช่นไร สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ และน่าหลงใหลที่สุดของโลกเราต่อไป รอการค้นพบ หรืออาจจะเป็นรอคอยเหยื่อรายต่อไปก็เป็นได้ สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็ได้หมดลงแล้ว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับฟังเรื่องราวความลี้ลับของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา